รูป ไป เอาไปหนึ่งดอก ถึงแล้วต้องเอาไปหนึ่งดอก รู้เรื่อง ไป บอกเจ้าที่เจ้าทางก่อน <laughs> ถึงแล้วนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับ เออ นี่เรา มา โอ้ย ที่นี่ไม่วุ่นวายหนอ จงสงบใจ สงบใจนะฮะ แต่ตอนนี้เป็นห่วงหมามาก ก็จะประมาณนี้ครับ มานี่เรา เออ มา โอ้ หมอกยังลงอยู่เลยอะ ข้างล่างอะ เอาเร็วมา ลงมา โอ้ โอเค รู้เรื่อง ไปต่อ ไปลูกไป ไปยอดเขา ขาลงกลิ้งลงได้ไหมลูก ฮะ ไปขึ้นไป อึ๊บ อึ๊บ อ่ะ โอ้ย อ้าว ยังไม่ได้ตีระฆังเลย อ่ะ มาเลย มาทางนี้เปิ้ล เร็ว มาเร็ว นี่ขึ้นมาทางไม้ลูก เออ มาลูก อึ๊บ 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 อึ๊บ